สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้เป็นของคุณอย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นแรนดอมพิเศษ ไม่ใช่ทุกคนที่ได้พบเจอ พลังงานนี้จะว่าด้วยถึงลักษณะเนื้อคู่หรือคู่ครองหรือคู่แท้ของคุณ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยว่าเขาหรือเธอคนนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรระยะเวลาเมื่อไหร่จะได้เจอนะคะ เพราะอาจารย์ซันเห็นเป็น The Star มันคือการเริ่มต้นใหม่ของคนใหม่ที่เราจะก้าวเข้ามาแต่ The Star ในที่นี้ยังอาจหมายถึงการ reunion ของเนื้อคู่คู่แท้ที่จะได้เข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้ที่จะได้ประสบพบเจอกันหรือว่าได้เจอกันอีกครั้ง ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ หัวใจมันเต้นรัวเลยนะรู้สึกว่าใช่แล้วอยากจะรู้ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปกันต่อได้เลยนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะ นางฟ้าปาฏิหาริย์รอบสุดท้ายก็เหลือไม่มากแล้วล่ะ สนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิป หินมงคลเครื่องประดับมงคลอื่นๆนะคะ รอบสุดท้ายทั้งหมดให้คลิกและรีบไปจับจอง เนาะรายได้เดี๋ยวอาจารย์ซันก็เหมือนเดิมร่วมบุญมูลนิธิเหลือหนูขออาจารย์ซันชอบเพราะว่าเป็นมูลนิธิเล็กๆนะคะ ถ้าท่านใดสนใจร่วมบุญก็คลิกไปเลย Instagram ทุกอย่างทุกชิ้นใน Instagram จะเป็นรอบสุดท้ายหมด แล้วก็นับจากนี้หินวัตถุมงคลอาจารย์ซันอาจจะระงับไว้ก่อนนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันเลยถึงพลังงานนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ ขอบคุณที่ support Channel เราเรื่อยมา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาละ ขอทราบพลังงานนะคะ ของทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้ว่าด้วยเนื้อคู่ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ ว่าลักษณะเนื้อคู่คู่ครองคู่แท้ของคุณลักษณะเขาหรือเธอคนนี้เป็นแบบไหนแหมอาจารย์ซันก็อยากจะรู้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไหนดูซิพลังงานคุณทั้งคู่มีจิตสื่อถึงกัน Moons เนี่ยเป็นว่าด้วยเรื่องของพลังงานของจิตวิญญาณโดยแท้เลยนะ Nine of Pentacles เดี๋ยวเปิดให้หมดแล้วเรามาว่ากันต่อรัวๆเลยนะจ๊ะTwo of Wands ต้องขานให้ได้ทราบซะหน่อยนะคะ เนื่องจากพลังงานการ์ดนี้เขาจะเรียกได้ว่าเป็นการ์ดของทางด้านจิตวิญญาณนะ มันก็เลยอาจจะรูปภาพ โอ้ Six of Cups ยังไม่ทันพูดเลยอะนะคะ เนื้อคู่ทางจิตวิญญาณคุณขึ้นเลยนะ Six of Cups นะ The World ได้เจอกันด้วยโชคชะตาแน่ๆนะ Four of Cups หนีไม่พ้นหรอกปฏิเสธไม่ได้ด้วยจริงๆ พลังงานสวยจริงๆนะ ให้ยอมรับด้วยพลังงานบวกไปเลยเพราะพลังงานสวยมาก Two of Pentacles เอาล่ะ คุณทั้งคู่โชคชะตาผูกพันกัน ดังนั้นไม่ต้องสงสัยนะ บางทีคุณก็เฝ้าตามหาเขาจนกระทั่งท้อนะคะ แล้วบางทีเนี่ยร้องไห้ก็มี คือหมายถึงเจอช้าจนเกิดท้อนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้พบเจอกัน เกิดความรู้สึกท้อ แต่อย่าท้อนะคะ ในเร็วๆนี้คุณทั้งคู่มีเกณฑ์จะได้เจอกัน เขาหรือเธอคนนี้เนี่ย คุณมีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ ถ้าเกิดคุณเศร้าเขาก็เศร้า คุณเหงาเขาก็เหงา คุณตามหาเขา เขาก็กำลังตามหาคุณอยู่ ดังนั้นถ้าเกิด ในเร็วๆนี้คุณอาจจะคิดปิดประตูละ ไม่เชื่อแล้วก็ขอให้ปล่อยไว้อย่างนั้นก่อน อาจารย์ซันขอว่าไม่ต้องไปพยายามเชื่อแบบสุดโต่งก็ได้แต่ขอให้ปล่อยวางสบายใจแล้วเปิดประตูทิ้งไว้ให้ปาฏิหาริย์มันเกิดได้ไหมคะ เช่นถ้าอยากจะปิดเว็บเดทก็อย่าพึ่งนะคะ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแบบสบายๆ เข้าไปเช็คเล่นๆ เหมือนเราเข้า Facebook Instagram นะคะ สแกมเมอร์มีมาก็ช่างมันบล็อกไปให้คิดซะอย่างนี้นะคะ เปิดประตูแล้วก็ทำจิตทำใจอธิษฐานภาวนา ถ้ามีเกณฑ์การจะต้องเดินทาง เพราะว่า The Star ออกมาบอกรวมถึง The Moon ช่วงนี้คุณเก็บตัวเงียบไปละ ถ้าอยากไปเที่ยวไปพบปะจะเจอเพื่อนไปค่ะ พลังงานการเคลื่อนย้ายโยกย้ายก็จะนำพาให้คุณได้เจอเขาเช่นเดียวกัน ทีนี้พลังงานทั้งสองฝั่งนะคะ ขอให้คุณอยู่ในฐานที่มั่นไว้ก่อน Six of Cups ขึ้นเนี่ยแน่นอนจะต้องเป็นคนที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือเป็นคนที่หัวใจปรารถนาเรียกร้องอยากจะเจออีกครั้ง อยากจะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งก็มีเกณฑ์ว่าจะได้แต่จะเป็นพลังงานดีนะคะ เป็นพลังงานที่คุณทั้งคู่พร้อมแล้วแล้วกลับเข้ามา คุณก็โสดเขาก็โสดนะคะ โชคชะตาจะหมุนวนชักพาให้ได้เจอกัน เขาจะเป็นฝ่าย take action ค่ะนะคะทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็อาจจะทักมาก่อนบังเอิญเจอหรือเห็นคุณหรือเห็นในโซเชียลเขาจะทักทายมาเลยนะคะ หรือว่านานและไม่ได้คุยกันคิดถึงเหลือเกินคนคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนั้นเขาชอบคุณแต่คุณอาจจะยังไม่โสดเขาก็เลยปล่อยไปก่อน แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าคุณโสด มีเกณฑ์ว่าเขาหรือเธอคนนี้ค่ะจะทักทายมา เดี๋ยวจะบอกลักษณะให้บอกหนทางการเจอกันก่อน เขาหรือเธอคนนี้นะคะอาจจะอยู่ต่างชาติเป็นคนต่างแดนหรือว่าอยู่ไกลกันได้เพราะ The World นะคะคุณทั้งคู่จะเจอกันในช่วงเวลาที่หมดสิ้นคามาจากความรักร้ายเดิมๆหรือว่าความรักของคนที่ไม่ใช่เดิมๆนะคะเจอกันในช่วงระยะเวลาที่คุณและเขาต่างฝ่ายต่างก็โสดดังนั้นพลังงานนี้ค่อนข้างเคลียร์ว่าอาจจะยังไม่ได้เจอถ้าใครได้เจอแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้ามาให้คุณต้องเป็นฝ่ายเลือกเพราะพลังงานการตัดสินใจเลือก2พลังงานมีนะคะคุณมีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจ เลือกคนที่คุณดิวอยู่กับคู่แท้ในอดีตชาติที่จะกลับเข้ามา ดังนั้นคำตอบอาจารย์ซันไม่ห่วงเนาะคุณก็จะต้องเลือกคนที่ใช่หรือว่าเนื้อคู่ของคุณอยู่แล้วล่ะ เพราะปลายทางอนาคตมันดีมากๆ มันเป็น Eight of Cups นะคะ มันคือความรัก ความสุข การแต่งงาน ครอบครัว การมั่นหมาย แล้วก็ อาจจะเป็นความรักในลักษณะรักแรกพบนะ รักที่ มีความผูกพันกันตั้งแต่ต้นจนจบนะ จนกระทั่งอยู่กันไปจนถึงบั้นปลาย นะคะ ลักษณะของเขา The Star คนคนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีบุคลิกหน้าตาสวยหล่อนะคะ อาจจะเกินกว่าที่คิดไว้ หน้าที่การงานของเขาเขาอาจจะมีบริษัทที่มีชื่อเสียงนะคะ บล็อกเกอร์ ยูทูบเบอร์ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงงานของเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่วาจาดีเป็นเลิศเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจ The Star เป็นสัญลักษณ์ของความทุ่มเท คนคนนี้ทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์สุดๆเลยนะคะ อายุอานามของเขาอาจจะห่างจากคุณนะคะ มากน้อยบวกลบอยู่ที่ 2-5 ปีขึ้นไปบวกลบ แต่อาจารย์ซันกลับมีความรู้สึกว่าพลังงานอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เพราะพลังงาน6ถ้วยมันคือเด็กนะคะ หรือว่าเด็กบุตรหลานของคุณจะเป็นตัวเชื่อมให้คุณทั้งสองได้เจอกันเลขนำโชคของคุณอยู่ที่หมายเลข 6 เกี่ยวเนื่องกับเดือน 6 ก่อนหรือหลังเดือน 6 เรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าท่านใดที่พบเจอคลิปนี้ ระยะเวลาที่จะได้เจอกันก็อยู่ที่หมายเลข 6 6 วัน 6 สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบ จนกระทั่งถึง 6 เดือน Time Frame มันจะคลาดเคลื่อนกัน ลักษณะโดดเด่นไปที่ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนเยอะอยู่นะตัวเองหนนี้นะคะชาวธาตุดินได้นิดหน่อยอยู่ที่ 40% นะอาจารย์สันว่า แล้วก็ธาตุไฟอยู่ที่ 30% นะคะ การเจอกันของคุณหนนี้คุณจะหายเหนื่อยมากๆ แล้วคุณจะโคตรมีความสุข แต่อย่าลืมนะ หลายๆท่านก็มีเกณฑ์ก็จะต้องตัดสินใจเลือกอย่างที่อาจารย์สันว่านั่นแหละ เกณฑ์การโยกย้ายเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่า Destiny โชคชะตาของคุณกำลังทำงานอย่างหนักนะคะ มีเกณฑ์การเคลื่อนตัว แต่เชื่อเถอะปลายทางคุณจะได้เจอแบบไม่คาดฝันจริงๆนะ และเอาจริงๆแล้วถ้าปล่อยแบบสบายๆอย่างที่อาจารย์ซันว่านะ คุณจะได้เจอเขาในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ เร็วเกินกว่าที่คิดไว้นะคะ เอาล่ะอาจารย์ซันน่าจะบอกครบอายุอานามนะคะ ระยะเวลาเจอกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูปลายทางความสัมพันธ์กันเลยนะ อาจารย์ซันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแล้วในอนาคตน่ะระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรกันแน่นะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยว่าอ่ะแล้วเนื้อคู่ของคุณบุคลิกลักษณะแบบนี้แล้วนะคนคนนี้เนี่ย The Star เป็นคนที่ทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์ ถามว่าสายเปย์ไหมคะอาจารย์ยิ่งกว่าเปย์อีก The Star เนี่ยให้หมดตัวเทพีคนนี้รักและยอมทุ่มเทนะแม้ร่างเปลือยเปล่าคือให้หมดตัวจริงๆให้หมดตัวให้หมดใจให้หมดชีวิตนะสุดจิตสุดใจเลยนะอดทนหน่อย คุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้อย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าเกณฑ์การโยกย้ายมีนะจ๊ะแล้วก็เกณฑ์การจะออกเดทก็จะมีเกิดขึ้นกับ2พลังงานในเร็วๆนี้ด้วยสำหรับหลายๆท่านที่ได้พบเจอนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ซันเช็คอนาคตให้ขออภัยที่หยุดไปสักพักหนึ่งเนื่องจากเหมือนว่า เกิดเหตุไฟตกในออฟฟิศ <laughs> ไหนดูซิจะเรามาเช็คอนาคตกันหน่อยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาถ้าได้เจอกันแล้วไปทางอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะอาจารย์ซันก็อยากจะรู้ดีซีเกณฑ์การแต่งงานขึ้นนะเราไม่มีการมาสร้างภาพมาเลือกแล้วมานั่งอ่านให้นะตัวเองเราเปิดแบบนี้เนี่ยได้เห็นพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ เกณฑ์การแต่งงาน celebrate แล้วก็เนี่ย ถ้าคุณได้เจอกันอ่ะมันจะมีการออกเดทสานสัมพันธ์กันเกิดขึ้นแต่มันอยู่เงื่อนไขที่ว่าต้องเกินกว่า3ครั้งนะแล้วคุณมีเกณฑ์จะต้องไปต่างประเทศด้วย The Moon ขึ้นอีกแล้วนะคะ คุณทั้งคู่มีจิตเชื่อมโยงถึงกันแหละแล้วก็ค่อนข้างยังไม่ค่อยชอบในเรื่องของ long distance ถ้าเกิดเป็น long distance เนี่ย ความเป็นรักระยะทางไกลมันจะจบเร็วมากๆเพราะเขาจะไม่ปล่อยให้รอนานแล้วคุณเองก็จะรู้สึกอึดอัดด้วยมีเกณฑ์การจะได้อยู่กันอยู่ด้วยกันแหมอยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะปลายทางเนี่ยมีเหตุให้ต้องคิดต้องกังวลในหลายๆอย่างเช่นเรื่องย้ายถิ่นฐานย้ายการงานอาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียสละนะคะอาชีพที่ทำอยู่เห็นไหมคุณมีเกณฑ์จะต้องทิ้งงานโยกย้ายเปลี่ยนถิ่นฐานซึ่งตรงนี้อาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าคุณควรจะ สามารถคุณควรที่จะพูดคุยหาทางออกร่วมกันนะคะตามแนวทางแล้วเห็นไหมคะ The World ขึ้น2ครั้งอีกแล้วตามแนวทางแล้วเนี่ย จะหาทางออกร่วมกันได้แต่มันจะเป็นไปในทางของคุณนะสิเพราะตัวเขานะมันจะยากที่จะเดินทางมาอยู่กับคุณได้เห็นไหมคะพลังงานคือคุณอาจจะต้องเตรียมใจไว้เลยนะอาจจะต้องเสียสละนะคะเพื่อที่จะเดินทางย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดกับคู่ของคุณนะคะทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยนะซึ่งมันอาจจะทำให้คุณต้องคิดหนักนะตัวเขาเองก็รู้สึกไม่ happy เลยที่ทำให้คุณลำบากแต่ว่าเขาพร้อม support นะพร้อม offer คุณในช่วงขนย้ายเขาก็ดูแลคุณเต็มที่นะทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องที่อยู่นะคือเตรียมความพร้อมไว้หมดเลยไม่ได้ให้คุณอยู่แบบเหงาๆเศร้าๆโดดเดี่ยวหรือหัวห่างกลางบ้านนะคะไม่ใช่ลักษณะนั้น นะคะการเดินทางไปอยู่ร่วมกันกับคู่ของคุณนะคะคู่แท้ของคุณในครั้งนี้ อาจารย์ซันมีความรู้สึกว่ามันจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นใช่ไหมเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นแล้วเขาก็ดูแลคุณดีนะไม่ต้องกังวลในเรื่องครอบครัวค่าใช้จ่ายเงินทองคนอย่างนี้ยังมีอยู่หรอคะอาจารย์มีค่ะคุณต้องหาให้เจอ ชาวต่างชาติหรือฝรั่งบางคนร้ายปล่อยมันไปบล็อกไปค่ะ ชาวต่างชาติสายฝอหรือว่าสายอาหรับสายอะไรก็ตามอาจารย์ซันอยากบอกว่าตัดทิ้งถ้าเขาเป็นคู่ของคุณต่อให้เขาเป็นคนอินเดียเขาก็จะไม่เหมือนคนอินเดีย นะลูกศิษย์อาจารย์หลายคนนะ consult ที่อาจารย์ให้ไปหลายคนเขาแต่งงานกับหนุ่มอินเดียแล้วไม่ได้ต้องใช้ชีวิตเหมือนอย่างสะใภ้อินเดียด้วยนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาเป็นคู่กันคู่แท้จะทางลงคู่แท้จะต่อสู้เพื่อกันและกันจะอดทนแล้วก็จะไม่ยอมเห็นคุณเป็นฝ่ายต้องทนอยู่คนเดียวเขาจะไม่เอาเปรียบคุณนะคะเขาจะไม่รำเลิกบุญคุณนะคะคนคนนี้เนี่ยอาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าเขาเป็น คนที่มีชะตาต้องกันกับคุณจริงๆนะคะ เป็น new karma สำหรับอาจารย์ซันแล้วเพราะว่าเขา clarify กับ3ถ้วยคนคนนี้มีเกณฑ์สูงมากๆถ้าได้เจอกันแล้วนับจากนี้3เดือนขึ้นไปมีเกณฑ์การจะคุยเรื่องเอกสารเดินทางแล้วก็มีเกณฑ์การจะคุยเรื่องเอกสารการจดทะเบียนคุณจะได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวนะคะมีชีวิตที่มั่นคงที่ต่างแดนจำเอาไว้นะถ้าใครมาไม่มั่นคงแบบนี้บล็อกอย่าเสียดายเสียดายแล้วคุณจะเสียใจเพิ่มนะคะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนคนนี้อาจจะผ่านการหย่าร้างมาก่อนอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะอาจจะมีบุตรมีบริวารแต่ว่าอาจารย์ซันไม่เห็นบุตรบริวารสร้างปัญหาดังนั้นการไปหนนี้ก็จะเหมือนกับได้ครอบครัวใหม่เขาก็ได้ครอบครัวใหม่เป็นครอบครัวคุณเพิ่มคุณก็ได้ครอบครัวใหม่เป็นครอบครัวเขาเพิ่มนะคะในท้ายที่สุดปลายทางเนี่ยนะคะมันมีเกณฑ์การจะต้องเรียกได้ว่าเดินทางไปมาช่วงแรกอาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าช่วงแรก6 เดือนถึง1 ปีคุณอาจมีเกณฑ์การเดินทางไปมาระหว่างไทยกับต่างประเทศหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องย้ายจริงๆนะต้องเปลี่ยนถิ่นฐานจริงๆชีวิตเปลี่ยนจริงๆมีเครียดมีกังวลบ้างแต่ดูสิคะพลังงานการเดินทางค่อนข้างสูงเดินทางแล้วเป็นยังไงคะอาจารย์ในท้ายที่สุดมันดีกับตัวคุณนะ เนี่ยมันดีกับตัวคุณทันทีที่คุณได้ไปอาจารย์ซันขอแนะนำเลย Six of Cups ขึ้น double เลยคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติถ้าได้มีโอกาสเดินทางไปให้ไปขยับขยายเริ่มต้นชีวิตใหม่ธุรกิจใหม่งานใหม่การเรียนรู้ใหม่ไปซะเพราะว่าคุณจะอาจจะร่ำรวยหรือว่ามั่งมีสีสุขจากการที่ได้คู่ของคุณครั้งนี้ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตด้วยนะคะเปลี่ยนที่เปลี่ยนถิ่นแล้วจะดีเคยได้ยินคำนี้ไหมนะฝรั่งเนี่ยถ้าอยู่ตรงไหนเมืองไหนที่เขาไม่ work เขามักจะเปลี่ยนบ่อยก็สังเกตว่าจะเห็นว่าเขาจะค่อนข้างย้ายที่อยู่บ่อยเพื่อหามุมที่มัน vibration ตรงกับเขานั่นแหละนะคะเอาล่ะน่าที่จะครบถ้วนทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Angel กันว่า มีอะไรอยากจะแนะนำครอบครัว Sun Moonlight ของเราสำหรับคลิปนี้บ้างนะคะ เอาล่ะ ไหนดูซิใบแรกนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวคุณเองนะคะ ให้เกียรติตัวคุณเองด้วยการเลือกสิ่งที่ดีที่สุด พลังงานการเลือกมันก็ยังต้องมีอยู่แหละเนาะ แล้วก็ มันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่ว่าพลังงานของแอปพลิเคชันขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้ ขออภัยค่ะ ขานผิด พลังงานออกมาบอกว่า มันจะมีนะคะ something wonderful happening จะมีบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขนะ จะมีบางอย่างเกิดขึ้นและทำให้คุณมีความสุข นั่นหมายความว่าอะไรที่คุณไม่คาดคิดหรือหมดหวังไปแล้วอ่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้น อย่างที่บอกว่าอยู่ในเว็บเดตขออาจารย์ซันขอร้องว่าให้อยู่แบบเฉยๆทิ้งไว้เหมือนเราเปิด Facebook IG แล้วเข้าไปเล่นเข้าไปเลื่อนสม่ำเสมอแค่นั้น แต่ไม่ต้องกดดันว่าเร็วๆสิ เมื่อไหร่จะใช่ อันนั้นมันช้า ให้ไปแบบสบายๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ได้เจอนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ก็บล็อกไปนะคะ เอาละ ใช้เวลาสักนิดนึง take time กับตัวเองนะคะ อยู่กับความฝันที่คุณปรารถนา ย้อนเวลาไปถามว่าทำไมเมื่อก่อนหน้านี้เราถึงอยากได้ หาเหตุผลได้แล้ว เราจะมีกำลังใจมากขึ้นที่อยากจะไปต่อ เพื่อที่จะทำให้ความรักครั้งนี้สำเร็จ ขอให้ได้เจอเนื้อคู่ของคุณ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ ในเร็วๆวันนี้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ